ถ้าใส่เสื้อตัวนี้คือแบบเปิดใครก็ได้ครับผมคือแบบนั่นแหละครับผมไม่ต้องกลัวปวดนะทุกคน เขาบอกว่าไม่มีใครกล้าเปิดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ เนี่ยเห็นไหม ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  มาสวัสดีครับอยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนวันนี้นะผมอยู่ที่เขาใหญ่นะผมแล้วก็คือเห็นไหมครับผมใส่เสื้อแจ็คแปปโฮนะคือแบบถ้าใส่เสื้อตัวนี้คือแบบเปิดใครก็ได้ครับผมคือแบบ
เปิดใครก็ได้ครับผมคือแบบ
นั่นแหละครับผมไม่ต้องกลัวปวดนะทุกคนผมเจอพี่แลมโบ้นะเดี๋ยวเรามาข้างหลังครับผม
ผมเป็นใครไอ้กอฟมาเปิดโบ้ได้ไงฮะ
เห็นเสื้อมาพี่ต้องเกรงใจเสื้อนะเนี่ย
เสื้อใคร เสื้อแจ็คแปปโฮเปิดโบ้ไม่ได้
ใช่ครับผม เปิดนะ
เปิดโบ้ไม่ได้
โอ้โห พอเดี๋ยวจะโดนเปิดคืนนะทุกคนอย่า
เปิดโบ้ไม่ได้นะมีกล้องด้วยโอ้โห
เนี่ยคือแบบใส่แล้วเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย้
ฮะ โอ จะเปิดใครก็ได้
ใครก็ได้เนี่ย
เปิดลุงโทนี่ได้ไหม
รถไปแล้ว
อ้าว
พี่น่าจะต้องไปกับผมแล้วเนี่ยกลับมา
เอามา จะเปิดใคร
เสื้อพี่นี่เปิดได้ไหมเนี่ย
เสื้อโบ้เปิดมาได้
โอ้โหทุกคน เปิดผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
เปิดผิดคนไหม
ใช่เจ้า
โอเคโอเคคิดว่าใส่เสื้อแจ็คแปปโฮแล้วกลางหรอกลางหรอ
คือแบบขนาดแบบโดนเปิดก็ยังไม่โดนนะครับ
โอ้โห โบไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
ผมแบบ แต่ว่าวันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะบุกเปิดทุกคนนะทุกคน
อ่ะ เปิดทุกคนเลย
ในงานทอดกฐิน
อ๋อ งานมี
ไม่ใช่ festival อะไรนะ
กล้าเปิดลุงโทนี่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปจัดหมดนอกคาที่หมดครับคน
เอาน้องคาที่หมดเลยนะแต่เปิดโบไม่ได้เปิดโบไม่ได้หรอกโอเคโอ้สวยว่ะเฮ้ยไปไปไป
ใช่ โอเค
ไป
งั้นเดี๋ยวแบบเราแบบรอดูกันทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเปิดใครบ้าง
อ่ะ
เจ้าของเสื้อผมก็ไม่เว้นนะ โอเคนะครับทุกคนคือแบบ วันนี้คือแบบใครอยากให้ผมเปิดใครบ้างนะครับผมคือแบบคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแบบไปเปิดให้นะผมงานวันนี้ก็แบบ มีคนมาเยอะอยู่นะคนดังก็เยอะนะคนดังผมก็ไม่เว้นอ่ะทุกคนผมเปิดหมดมีใครบ้างเดี๋ยวมาดูกันขนาดพี่โบผมยังไม่เว้นเลยนะนี่นะขนาดหานผมยังไม่เว้นเลยนะทุกคนนี่นะมีน้องสาวด้วยเปิดน้องสาวอีก2คนด้วยนี่ตอนน้องสาวพี่โบนี่โหด
เดี๋ยวผมเปิดด้วยหนึ่งคน
ผมเจอมาแล้วทุกคนงานอันนี้ครับผม Smile Land ไร่ทองสมบูรณ์คลับโอเค ปะเดี๋ยวเราไปดูในงานครับผมว่าแบบจะมีใครให้เราได้เปิดบ้างนะครับผม ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงในงานแล้วนะแล้วก็ผมเจอทีมงานพี่แจ็คนะนี่นะคือแบบเดี๋ยวผมแบบเปิดเลยนะมาอยู่อย่างนี้คนเดียวนี่ก็เลยจะอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย โอ้โห
พร้อมเลยนะเนี่ย พร้อมบวกโอ้โห โดนแล้วหรือพี่
เหนื่อยไหม
ไม่น่าไปเปิดเลยทุกคน
เหนื่อยไหม
พี่แจ็คอยู่ไหนนะเดี๋ยวขอไปเปิดเลยเนี่ยถึงแบบใส่เสื้อใช่
เปิดพี่แจ้งเหรอพี่ ระวังเปิดกดไม่ปูด
ไม่เป็นไรนะ ผมเจอแล้วนะเจอพี่แจ็คแบบไกลๆแล้วนะครับผมตอนนี้คือแบบ
เปิดแล้วมั่งอย่างเงี้ย
นู่นนะฝั่งนู้นนะนู่นนะเห็นไหมไม่รู้ว่าซูมไปถึงหรือเปล่านะ
สุดแล้วสุดแล้ว
คือจะเปิดแจ็คแปปโฮนะครับผมคือแบบถ้าจะไปใส่เสื้อแจ็คแปปโฮมันก็แบบไม่เข้ากันนะ
รถถัง อ๋ออย่างนั้น
เราต้องเอาแบบนี่นะแบบแชมป์โลกเลยนะเพื่อแบบความเกรงขำนะครับผมพี่แจ็คจะได้แบบคือยังไงครับผมคือแบบไม่กล้าต่อกรกับผมเยอะนะแค่เห็นเสื้อก็คือแบบต้องหนาวสั่นนะไป เราไปหาก่อนไปเห็นไหมทุกคนคือแบบสุดไม่สุดนะดู นี่นะคือแบบ นี่นะเรามาในงานเนี่ยทุกคนขนาดลูกก็คือแบบไม่กล้าต่อรองต่อเถียงกับผมนะทุกคนกับเด็กนี่คือแบบผมได้หมดนะคือแบบไม่อยากจะบอกนะ จะลูกพี่แจ็คลูกแบบลุงโทนี่อะไรก็คือแบบไม่อยากจะบอก ปกติ พี่โมนี่เปิดพี่แจ็คหรือว่าพี่แจ็คเปิดครับ
พี่เปิด
โอ้โห
มันไม่กล้าปิดด้วย
แล้วแต่ว่าพี่จบได้เลย
ได้เลย เปิดอย่างเดียว
ทั้งเปิดทั้งจบ
ใช่
โอ้โห
แล้วมันไม่มีโอกาสได้ปิดด้วย
ไม่มีโอกาสได้
โดนเปิดอย่างเดียว
โอ้โหนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวผมอยากลองนะนี่นะเดี๋ยวแบบทิ้งแบบเสื้อแบบพี่แจ็คแปปโฮไปแล้วนะเนี่ยมาใส่เสื้อรถถังนะครับผมนี่เดี๋ยวแบบผมแบบ ขอมาสักหน่อยมาทุกคน
กระดาษมันออกยากวะ
เขาบอกว่าไม่มีใครกล้าเปิด
เฮ้ยพี่ทำอะไรผมอ่ะเฮ้ยพี่อย่า
เนี่ย
พี่อย่า
ใส่เสื้อเนี่ยแล้วมีพลังหรือว่ายังไง
พี่อย่าเปล่าครับ
เนี่ยนะคือแบบเห็นไหม
อุ้ยพี่อย่า
แค่แบบผมมาใส่เสื้อรถทิ้งรถถังเนี่ยก็แบบเห็นไหมคือแบบ
โอ้ยไอเนี่ยกากไอเนี่ยกากเนี่ยไอตัวเนี้ยกาก ไอตัวเนี้ยได้อยู่ไอตัวเนี้ยกากเนี่ยกาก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 เนี่ย
โอ้โห โอ้โห
กากตัวเนี้ยกาก
ผมอุตส่าห์มาใส่แล้วเนี่ย
โหกากเลยตัวเนี้ยอ่อนเลยตัวนี้อ่อนเลยเนี่ย
เกรงใจ บารมีหน่อย
โอ้ พี่อย่าทำอะไรผมพี่นะ
นี่นะทุกคนคือแบบ
พี่อย่าพี่อย่าทำอะไรผมพี่
ก็จำไว้คือแบบอย่าไปทำตัวอย่างนั้นครับ
ครับพี่
ได้ใส่เสื้ออะไรเยอะแยะมันก็เยอะเปล่าๆเนี่ยมาแค่ตัวเดียวเนี่ยเห็นไหม
ได้พี่ขอโทษ พี่ขอโทษครับพี่
นั่นแหละครับ
ครับอย่าทำอะไรผมพี่
ลุงโทนี่เดี๋ยวผมเปิดมาหมด
อ๋อมึงจะตามไล่ทุกคนเลยเหรอที่มางานเนี่ย
ใช่ ตามไล่ทุกคนครับผมไม่มายังไม่กล้ามาลุงโทนี่เนี่ย
อุ้ยพี่ผมมาดีผมมาขายของพี่เพลงมาเลยสัตว์
นี่นะแบบ
ครับผมว่าไงพี่
จะสูงจะอะไรก็
อ๋อ
ผมก็เปิดได้หมดนะไม่ว่าจะเสื้อจะอะไร
โอ้ขอโทษ โอ้ขอโทษพี่ขอโทษครับ
เนี่ยเกรงใจเสื้อด้วยนะ
ขอโทษพี่ขอโทษครับผม
พี่แจ็คผมก็เปิดมาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่โอ้โหกลัวเลยพี่ผมขอโทษครับใช่ใช่
เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมแบบเปิดให้หมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทรงมวยน่ะ ทรงมวยน่ะ
ทำไมพี่กบทำไมอ่ะก็เพื่อนผมมาทำไมไม่ใช่เมื่อกี้จะเปิดจะอะไรเนี่ยเพื่อนผมมาแล้วเนี่ย
โอ้
ทำไมพี่มีปัญหาอะไรหรือไง
พี่เมื่อกี้จะอะไรเนี่ยเนี่ยพี่ผมเข้ามาเนี่ย
ลูกพี่ผมมาแล้วเนี่ย
ทำไมพี่จะมาต่อย
เฮ้ยกู รู้แล้วฮะ
แค่ผมทำคลิปเฉยๆ
เฮ้ยมึงอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์ไม่จบอ่ะ
นักเลงคือยังไงพี่
มึงอยากเล่นกล้องแตกใช่ไหม
จะนักเลงไงพี่
ใจเย็นนะผมไม่
ฮะต้องให้กูเอาจริงแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
แล้วครับไม่ผมมาพูดเล่นเฉยมา
ฮะ
พี่
เล่นเฉย
เดินสวนทางกับสาวผมยาวเธอเดียวเสียวเพียว เดินสวนทางกับสาวผมยาวเธอเดียวเสียวเพียวบางมันทำให้ใจอ่อนหวั่นไหวสีเสื้อในมันสวยสว่าง ได้ใจ
มาโอเคนะทุกคนคือแบบไม่ว่าจะพี่แจ็คหรือพี่แป๊บหรือพี่โพหรือว่าพี่แลมโบ้หรือว่าอะไรต่างๆคือแบบผมก็พาทุกคนแบบเปิดมาหมดแล้วนะลุงโทนี่นะคือแบบน่าจะเมาด้วยนะผมว่านะแต่แบบผมไม่เมานะคือแบบผมก็ไปเปิดลุงโทนี่สักหน่อยนะหลายๆคนจะบอกว่าแบบผมไม่จริงนะ เปิดเลยถ่ายรูปคือแบบไม่ต้องบอกแล้วนะ เนี่ย
แนวนอนได้ไหม
นี่นะทุกคนคือแบบ เขาไม่กล้ากับผมนะผมไม่อยากจะบอกแล้วนะ เนี่ยเห็น
อะไร เล่นอะไร เล่นอะไร
ก็เห็นเขาเปิดก่อนกัน
เปิดก่อนอะไรเปิดอะไรเปิดอะไร
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เปิดอะไร
ก็
เปิดอะไร
เขาเปิดกันแล้วมันได้พูด
เปิดได้ปูดและได้ยอดด้วย
อะไรเนี่ย แต่เนี่ยเปิดอย่างนี้นี่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าสวนแบบนี้ล่ะเอายังไงเปิดยังไงนะ
ลุงก็ต่อให้ผมสักนิดหนึ่งครับ
เอานิ้วเดียวกูต่อนิ้วเดียว
เนี่ย
เอาไง
ต้องแบบยอมผมจะ
อ๋อยอมยอม โอ้เจ็บ
ใช่ครับผม
เจ็บมากแล้วยังไงต่อมึงไปเล่นกับไอ้แจ็ค ไปเล่นกับไอ้แจ็คไปเล่นกับพวกไอ้อะไรนะไอ้แลมโบ้
ครับ
ไอ้โบบีไปเล่นกับพวกเฮียนะไป
อันนั้นผมเปิดมาหมดแล้ว
ไปเล่นกับพวกนั้น กูบอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเล่นกับกูแบบนี้ ไป
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยถ่ายอะไรล่ะ